คือท่านผู้ชมครับมีคุณผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 36 ชื่อคุณนุจรี เป็นชาวอำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี เขาถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกโอนเงินไป 20,000 กว่าบาททั้งที่ตัวเองเนี่ย
อืม
ไม่มีเงินในบัญชีนะ
อ๋ออ้าว
แต่ถูกหลอกยังไงอย่าเล่าให้ฟัง คือคุณนุจรีเขาบอกว่า เขาก็เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน นะฮะอยู่มาวันหนึ่งได้รับโทรศัพท์จากผู้ชาย ตัวเขาอยู่ที่อุดรนะ ได้รับโทรศัพท์จากผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะโทรมาจากสภ.ภูเก็ตนะฮะ เดี๋ยวเราแลกไลน์กันหน่อยมีเรื่องที่ต้องคุยเพราะว่าคุณกำลังจะเจอข้อหาหนักเขาตกใจก็แลกไลน์กับตำรวจคนนี้
อืม อืม
คนที่อ้างว่าเป็นตำรวจก็ ส่งบัตรข้าราชการตำรวจมาให้ดู นะฮะแล้วก็บอกว่าคุณนุจรีครับคุณไปเปิดบัญชีร่วมกับแก๊งฟอกเงินนะที่จังหวัดภูเก็ต คุณนุจรีก็บอกโอ้ย ดิฉันยังไม่เคยเหยียบไปที่จังหวัดภูเก็ตเลยนะไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย
อืม อืม
นะฮะไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นตำรวจก็บอกก็นั่นแหละ ก็นั่นไงมันมีคนที่เอาบัญชีคุณไปเนี่ยไปฟอกเงิน นะฮะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณ ต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจเอาล่ะเดี๋ยวผมจะช่วยนะฮะแต่คุณก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจนะ
เออ
เอาอย่างนี้ โอนเงินในบัญชีของคุณมาเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบ แล้วหลังจากนั้นเราจะคืนเงินให้ ไม่เกินครึ่งชั่วโมง
อืม
เธอบอกเธอไม่มีเลยทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีเงินเลยนะ
เออ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งมันเป็นอ้างว่าเป็นตำรวจมันบอกว่าไงครับ
ครับ
แล้วคุณมีทรัพย์สินอะไรบ้างอะ
อืม
บอกเนี่ยทั้งเนื้อทั้งตัวมีทองหนัก1 บาทนั่นแหละ เอาทองไปจำนำ แล้วเอาเงินเข้าบัญชีของเราแล้วเราจะตรวจสอบแล้วเราจะคืนภายในครึ่งชั่วโมง ปรากฏท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อ เธอเอาทองไปจำนำจริงๆนะ
โอ้โฮเชื่อมากเลย
เธอเอาทองไปจำนำจริงๆนะครับแล้วก็ได้เงินมา
อืม
ประมาณสัก 24,000 บาท 25,000 บาท นะฮะ ได้เงินมาเสร็จแล้วไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันตามโทรตามตลอดแล้วบอกโอเคคุณไปที่ตู้
อืม
ATM เลยนะ แล้วก็เอาเงินนี้เข้ามาในบัญชีที่ผมบอกไปนี้เข้ามา เข้าเงินให้มันไป 24,000 บาท เหลือติดตัว1,000 นะแล้วพอ
อืม
กลับมาถึงบ้าน ก็คิดแล้วคิดอีกว่าจะโทรหาเพื่อนไปปรึกษาดีไหมเพราะกังวลใจ
ครับ
สักพักหนึ่งไอ้ตำรวจคนเดิมที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาอีก บอกว่าเงินที่โอนมาไม่พอต้องการอีก 30,000 บาทเธอบอกโอ้โหเธอไม่มีแล้วเธอเอาทองไปจำนำแล้วมันบอกว่าไงครับ มีเพื่อนหรือมีญาติพอที่จะหยิบยืมได้ไหมล่ะ
โอ้โฮ
โอ้โหดูใจมันดิดูใจมัน เธอบอกไม่มีถ้างั้นมีรถไหม มีเอารถไปเข้าไฟแนนซ์ แล้วเอาเงินมา 30,000 โอนเข้าบัญชีอีกทีนึง
อืม
เธอตอนนี้เธอเริ่มสงสัยแล้วเฮ้ย ตำรวจอะไรมันจะแนะนำอย่างนี้
ใช่
ก็เลยไปแจ้งความที่สภ.ชัยวาน โอ้โหเธอก็ยอมรับว่าในแต่ละวันที่ผ่านไปเนี่ยนะท่านผู้ชมว่า เธอเลี้ยงลูกกับดู TikTok ทำอยู่แค่นี้ ไม่ได้สนใจข่าวสารบ้านเมืองก็เลยไม่รู้ว่ามันมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ หลอกลวงคนด้วยวิธีการต่างๆแบบนี้
บอกว่าหนูบ่มีเงินฝากในบัญชีเขาก็เลยบอกถามหนูว่ามีเงินในบัญชีเท่าไหร่หนูเลยว่าในมือนั้นหนูกดเงินออกมาหมดเลยบัดนี้มันมีอยู่2 บาท 49 สตางค์ เอ้าคุณบ่ได้ทำมาหากินหยังเลยบ่ค่ะหนูบ่ได้ทำมาหากินแล้วคุณมีหลักทรัพย์อีหยังแน่กับมีรถมีที่ดินนี่ล่ะค่ะ แล้วก็มีแค่ทองมาละครับเอาทองไปขายว่าจันบอกหนูน่ะ เอาทองไปจำเลยครับว่าจันคุ้มให้หนูเอาทองไปจำหนูก็ลงคารมเอาทองไปจำได้25,000บัตรที่นี่พอดีเอามาพี่ถึงไหนแล้วถึงตู้ธนาคารกรุงไทยหรือยังถึงกรุงไทยจอดหนูก็จอดหนูก็เอาเข้าบัญชีหนู เอาบัญชีหนูแล้วมาหอดปั๊มปตท พี่โอนตังเลยครับอาจารย์เอาก็ที่โอนไว้แต่ค่ะก็บอกให้หนูหอดบ้านจะก่อนยังไงหนูโอน ไม่ได้ครับเพราะว่ามันต้องเป็นหลักฐาน แล้วทีนี้หนูโอนตังให้คุณแล้วคุณจะมีกับ เหตุจังไหนต่อ ผมจะโอนเข้าให้คุณโอนคืนให้คุณภายใน30 นาที หนูก็เลยบอกว่าหนูบ่มีเงินฝากในบัญชีเขาก็
คือเรา ฟังข่าวนี้เราก็เห็นใจเธอนะคือแต่เธอไม่ติดตามข่าวสารอะไรเลยไม่รู้นะแล้วก็
ครับ
ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันคุยกับเขา ใจมันก็ดำเกินมนุษย์มนานะ
ไม่หรอกมันเจอเหยื่อ
มันเจอเหยื่อ
มันเจอเหยื่อเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับนะคุณธีระท่านผู้ชมฮะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันหาเหยื่อได้ยากนะ เพราะส่วนใหญ่คนรู้ตัวหมดแล้วแต่พอมันเจอเหยื่อปุ๊บเนี่ยมันไม่ปล่อยแล้วมันก็ลืมตัว
ใช่
นะมันคุยกับคุณผู้หญิงคนนี้มันก็รู้อยู่แล้วคุณผู้หญิงคนนี้เชื่อ
อืม
ตามที่มันขู่สร้างเรื่องขึ้นมาฉะนั้นเนี่ยมันได้ปุ๊บมันก็จะเกาะเหยื่อรายนี้สูบให้หมดเลยเห็นไหม
โอ้ รู้ทั้งรู้นะเขาต้องเอาของไปจำนำเนี่ย
ใช่มันไม่สนใจแล้วคือเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็ไม่มีคุณธรรมอยู่แล้วอะใช่ไหมฮะมันไม่มีความเห็นใจกันอยู่แล้ว
โอ้โห อืม
แต่ว่า เห็นบอกว่าคุณผู้หญิงคนนี้วันๆเนี่ยเลี้ยงอะไรเลี้ยงลูก
เลี้ยงลูก
แล้วก็เล่น TikTok
ดู TikTok ไม่ดูข่าว
ดู TikTok เนี่ยมันมีข่าวบ้างนะ
มันก็พอมีข่าวนะ
ก็นั่นน่ะสิฮะผมเห็นใน TikTok มีเยอะเลยนะฮะที่อัดคลิปเสียงแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เออ
เดี๋ยวนี้มีเยอะนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะ ผมว่า 7หรือว่า8ใน10คนเนี่ยต้องเคยเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมานะบางวันเนี่ย 2-3 รอบนะ
ใช่
เมื่อวานซืนเนี่ยผมเนี่ยโดนไป3รอบ
เลย
แก๊งคอลเซ็นเตอร์
แล้วคุยไหมหรือตัดสายเลย
ไม่คุยคือมันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ผมเจอเนี่ยหลายท่านก็จะเจออย่างผมเจอล่าสุด อะไรนะ โทรจากกระทรวงโทรคมนาคมนะ กระทรวงโทรคมนาคมนะฮะแจ้งให้ทราบว่าหมายเลขโทรศัพท์ที่ท่านใช้อยู่นี้เป็นหมายเลขที่ถูกร้องเรียน เนื่องจากว่าไปทำอะไร แต่ผมก็ติดใจตั้งแต่คำว่ากระทรวงโทรคมนาคมแล้วผมก็เลยรู้แล้วมันก็จะพูดไปจนกระทั่งลงท้ายด้วย ถ้าอยากจะแก้ไขให้กลับสู่ภาวะการใช้งานได้ก็กดเลขก็กด9เดี๋ยวนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะให้กด9 จะให้กด9ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่จะลงท้ายด้วยการให้กด9ผมก็ไม่ได้กดไงเพราะผมรู้เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่บางคนที่เขาอยากจะอัดคลิป
อืม อ๋อ อืม อืม
TikTok ไปโชว์เนี่ยเขาก็จะให้เพื่อนเฮ้ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์เดี๋ยวกูจะกด9นะ มึงอัดด้วยมึงอัดด้วย มันก็จะเกิดคลิปอยู่ใน TikTok มากมายถ้าคุณผู้หญิงคนนี้เล่น TikTok ก็น่าจะเจอบ้าง
อืม
ใช่ไหมฮะ แต่คงไม่คิดว่าตัวเองจะวนกลับมาเจอ
ใช่
นี่ท่านผู้ชมต้อง มันก็ไม่พ้นอีกว่า ใช้ชีวิตทุกวันนี้ต้องมีสตินะ
อืมอืม
มันเต็มไปด้วยคนที่มันไม่หวังดีเต็มไปด้วยคนที่ทุจริต แล้วก็จะโกงเงินเรานะฮะแล้วก็มาทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ผมเจอเนี่ยมันกระจอกมากเลยกระทรวงโทรคมนาคม กระทรวงนี้ยังไม่มีเลยมันจะเซ็ตเรื่องมันยังเซ็ตผิดเลยโอ้โห ท่านผู้ชมฮะที่อุบลราชธานีนะครับเมื่อวานนี้ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบุญทริกนะครับ ที่อุบลราชธานีเข้าแจ้งความร้องทุกข์นะครับถูกยักยอกโอนเงินของเทศบาลไปกว่า31ล้านฮะ31นี่แหละฮะ ตรวจสอบพบความผิดปกติเมื่อวันที่14มิถุนายนนะครับ ภายในเทศบาลตำบลบุญทริกนะครับตอนนี้ก็ ทุกคนก็มาทำงานปกติยกเว้นโต๊ะทำงานของสิบเอกหญิงมยุรานะครับอายุ36ปีเจ้าหน้าที่การเงินที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยยักยอกเงินฝากของเทศบาลที่ฝากไว้กับธนาคารกรุงไทยจำกัดสาขาอำเภอบุญทริกไปกว่า31ล้าน7แสนบาท และไม่ได้เข้ามาทำงานร่วม2อาทิตย์แล้วครับ จากการสอบถามเพื่อนร่วมงานเล่าว่า สิบเอกหญิงมยุรานะครับเดิมเนี่ยเป็นทหารแล้วก็โอนย้ายมาทำงานที่เทศบาลแห่งนี้เมื่อเดือนตุลาคมนะครับปีที่ผ่านมาระหว่างทำงานก็ไม่ได้ทำตัวหรูหรานะครับเพียงแต่ช่วงเดือน2เดือนหลังนี่แหละฮะรู้สึกดูสวยกว่าตอนมาทีแรก ยังคิดว่าอาจจะมีการไปเสริมแต่งมาบ้างส่วนจะเอาเงินมากขนาด เอาเงินมาจากไหนนั้นก็ไม่ทราบนะฮะ คุณวรพจน์นะฮะนายกเทศมนตรี ผู้บังคับบัญชาของสิบเอกหญิงคนนี้บอกว่าช่องว่างที่เป็นสาเหตุให้พนักงานการเงินสาวคนนี้โอนย้ายเงินฝากของเทศบาลไปใส่ในบัญชีของตัวเองได้มาจากระบบการจ่ายเงินที่กระทรวงมหาดไทยให้ใช้วิธีการจ่ายเงินผ่านระบบออนไลน์แทนการเบิกจ่ายผ่านเช็คแบบเก่าเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมานะครับซึ่งตนก็ไม่มีความรู้ก็มอบรหัสในส่วนของตัวเองเนี่ยที่เป็นนายกไว้กับสิบเอกหญิงคนนี้เพื่อสะดวกในการสั่งจ่ายเงินต่างๆของเทศบาลโดยที่ผ่านมาก็ไม่พบปัญหาอะไรกระทั่ง10 มิถุนายนสิบเอกหญิงคนนี้ เริ่มไม่มาทำงาน บอกกับป้าที่อยู่ด้วยจะเดินทางไปหาเพื่อนที่ต่างจังหวัดแล้วไม่กลับมาอีกเลยนะครับกระทั่ง 14 มิถุนายนฝ่ายการคลังก็ไปขอ statement จากธนาคาร เพื่อนำมาตรวจสอบยอดการใช้จ่ายเงินรอบเดือนของเทศบาลพบว่ามีการเบิกเงินของเทศบาลระหว่างคาบเดือนพฤษภาคมกับมิถุนายนครั้งละ 200,000 ถึง 1 ล้าน นะเบิกไปประมาณ 47 ครั้งคิดเป็นยอดเงิน31 ล้าน7แสนบาทจึงรู้ว่า สิบเอกหญิงคนนี้โกงเอาเงินไปแล้ว
อืม
คือลักษณะอย่างนี้ ผมเป็นนายกใหม่ผมยังไม่เข้าใจระบบการจ่ายเงินระบบใหม่ แกเป็นการเงิน ในเมื่อผมยังไม่เข้าใจระบบ ผมก็ให้ท่านให้การเงิน เขามาสอน ระบบขั้นตอนจ่ายเงินยังไงระบบเป็นยังไงตามขั้นตอน
เรามาพบว่ามันเกิดความผิดปกติตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
คือแกหายไป วันที่10การหายไปเนี่ยก็ไม่ทราบสาเหตุ ญาติเขาไปแจ้งความหายแกหาย ในฐานะผมเป็นผู้บังคับบัญชา ผมก็เลยไปถามญาติพี่น้องเขาว่าเขาไปยังไงมายังไงเขากลัวเกิดอุบัติเหตุ ในฐานะผู้บังคับบัญชาผมก็ไปสอบถามญาติเขา เขาหายไปหลายวัน ไม่มาทำงาน
ครับ
พอกลับมาก็เพิ่งรู้ว่าเงินในบัญชีหายไป
หลังจากที่เขาหายไปกี่วันครับเราถึงทราบว่าเงินหาย
แกหายวันที่10รู้วันที่14
โอเค การที่เรารู้ว่าเงินหายเนี่ยมันเรารู้ได้ยังไงครับทำไมมีความผิดปกติอะไรตรงนั้น
คือให้ทางเจ้าหน้าที่เขาเช็ค เกี่ยวกับระบบการเงิน
ครับ
หัวหน้าคลัง
อืม
เช็คระบบ
ครับ พอเราตรวจสอบแล้วเราพบอะไรยังไงครับ
ตรวจสอบแล้วก็ ทราบว่าเงินในบัญชีเทศบาลหายไป30 กว่าล้าน
อืม
นี่ท่านผู้ชมฮะ
คือลักษณะอย่างนี้
นี่ก็คือ คุณวรพจน์นะฮะคุณวรพจน์ บุตรมาศท่านนายกเทศมนตรีนะครับ ก็ด้วยความเคารพท่านนายกนะฮะแต่ว่าการที่ท่านนายกได้ ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินเพิ่งจะย้ายมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะ
อืม
แล้วก็เนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นก็มาจากระบบการจ่ายเงินมาจากกระทรวงมหาดไทยเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยใช้วิธีจ่ายเช็คทุกวันนี้ใช้ระบบโอนเงินมาทางออนไลน์
อืม อืม
ก็ให้ทางเทศบาลต่างๆนะฮะ ผมเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้ด้านนี้เลย ผมเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วย ก็เลยมอบรหัสให้กับเธอคนนี้ไป จริงๆนะคือก็ทุกวันนี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยหรือว่าผมว่าที่ไหนๆเนี่ยในประเทศหรือว่าในโลกเนี่ยเขาก็ใช้วิธีแบบนี้กันแล้วท่านใช้วิธีแบบโอนเช็ค
ใช่
ไปเทศบาลตำบลต่างๆเหมือนเดิมเหรอฮะ แล้วผมก็ไม่มีความรู้อะไรมันจะต้องใช้ความรู้อะไร นะฮะเรารอเงินจากทางส่วนกลางอ่ะทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ย เราก็รอการโอนเงินมา
อืม
จะรอเช็ควิ่งมานะฮะ จะให้ Messenger ส่งเช็คมาแบบเดิมเหรอฮะ แล้วมันไม่ต้องใช้ความรู้อะไรนะ
อ่า
จริงๆนะ คือท่านให้สัมภาษณ์แบบนี้เนี่ย มันแบบ มันย้อนกลับไปโดนตัวท่านนะ แล้วก็ถามว่า รู้เมื่อไหร่ รู้เมื่อวันที่14แต่ผู้หญิงคนนี้ หายไปตั้งแต่วันที่10นะ5วันนะ
อืมอืม
คนเราเนี่ย ถ้าเป็นหัวหน้านะ ถ้ามีลูกน้องเนี่ยหายไป5วัน ไม่ได้รับการติดต่ออะไรเลยนะไม่มีการแจ้งเจิ้งอะไรนะ และที่สำคัญนะเป็นคนที่ดูแลการเงินเนี่ย
มันต้องเอะใจ
คุณ มันก็ต้องเอะใจบ้างไหมท่านนายกท่านต้องเอะใจบ้างไหม นี่ท่านพูดให้สัมภาษณ์เหมือนกับว่าโอ้โหมันเหมือนกับมันสุดวิสัยอ่ะนี่กระทรวงมหาดไทยใช้วิธีแบบนี้ไอ้ผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ใช่ไหม แล้วเงินมันก็ต้องจ่ายเงินเดือนเนี่ยก็เลยมอบ password ให้กับผู้หญิงคนนี้เขารู้ไง
อืมอืม
เพราะเขาคุมการเงินแล้วผมก็มาใหม่ด้วยนะ จะโวยวายทำไมจะพูดทำไม โอ้โห31,700,000ท่านผู้ชมฮะ
ก็แสดงว่าไม่ได้มีการตรวจสอบอะไรเลยนะ
ไม่ได้มีการตรวจสอบเลย
ไม่ตรวจสอบอะไรเลยด้วย
คือ เทศบาลนี้เนี่ยระบบการเช็คอะไรเนี่ย ใช้ไม่ได้ล้มเหลว
อืม
นะฮะให้ขึ้นอยู่กับคนคนเดียวเลยนะ
อืม
ดูทีฮะ แล้วหายไป5วันเนี่ยกว่าจะมารู้ตัวเนี่ย โอ้โห ผมว่ามีปัญหาแล้วฮะ มีปัญหาแน่นอนแล้ว ตัวคนที่ทำงานอยู่นะ
<laughs> ตัวก็มา
ไอ้เธอคนนั้นนะมันมีปัญหาแน่นอนมันหนีไปแล้วมันโกง ก็ต้องไล่จับกันต่อไปนะฮะ และเชื่อเถอะครับ พอจับได้เนี่ยซึ่งไม่รู้วันไหนนะ เงิน31ล้าน7แสนเนี่ยมันจะอยู่เท่าเดิมไหม ยากแล้ว
อืมอืมอืม
นี่
นี่นะฮะ ท่านผู้ชมฮะก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราเคยเล่าให้ฟัง ที่จะมีการ สร้างสถานี รถไฟนะฮะในประมาณสัก4จังหวัดก็มีบุรีรัมย์ แล้วศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
แล้วก็อีกจังหวัดหนึ่งแล้วก็อุบลราชธานีแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะเป็นขบวนรถไฟที่วิ่งผ่าน4จังหวัดนี้
<laughs> ใช่
สถานีเขาสร้างขึ้นมาใหม่นะฮะแล้วแบบของแต่ละสถานีบุรีรัมย์ศรีสะเกษอะไรเนี่ยโอ้แบบเขาสวยมาก
ใช่
แล้วมันมาสะดุดตรงที่สถานีของจังหวัดอุบลราชธานี
โดดเด่นเลย โดดเด่นกว่าทั้งอีก3จังหวัด
ใช่โดดเด่นกว่าอีก3จังหวัดแต่เป็นความโดดเด่นผิดแปลกแตกต่างที่คนเขาวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบว่าทำไมออกแบบมาแล้วมันดูเก่ามันดูล้าสมัยนี่คือของใหม่นะแต่ทำไมออกแบบมาเป็นแบบนี้
เรามีเทียบไหมฮะเรามีเทียบให้ดูอีก ทั้งหมดเนี่ย4จังหวัด
มีไหมฮะ
ให้ดูนะฮะ
ของบุรีรัมย์ของศรีสะเกษ อันนี้ของอุบลราชธานี
ใช่ฮะออกมาเป็นแบบนี้
นี่ ใช่ใช่ นี่นะเดี๋ยวทีมงานหาภาพมาเทียบดูนะครับ
แล้วยังไงฮะ
ล่าสุดนะฮะ Facebook ของทีม PR การรถไฟแห่งประเทศไทย เขาก็ชี้แจงนะครับจากศูนย์การประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทยบอกว่าภาพนี้มันเป็นภาพเก่า การรถไฟจัดทำขึ้นมาใหม่ การรถไฟได้จัดทำขึ้นในช่วงของการจัดทำร่างแบบเมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปี 59 ซึ่งตอนนั้นยังเป็นภาพมุมมอง3มิติ ไม่ได้มีการลงรายละเอียดด้านสถาปัตยกรรมของอาคารสถานีนะฮะ ต่อมาการรถไฟดำเนินการออกแบบสถาปัตยกรรมอาคารสถานีขึ้นมาใหม่ โดยเปิดให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความเห็น พอมีการปรับใหม่แล้วทำให้แบบของการก่อสร้างและปรับปรุงอาคารสถานีของอุบลราชธานีมีความทันสมัยและคงอัตลักษณ์ประจำจังหวัดที่สวยงามคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอยที่คุ้มค่า ได้จัดทำแบบเสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อเดือนเมษายนปี 59 ที่ผ่านมานี่นะฮะรายละเอียดของการจัดทำแบบสถานีอุบลราชธานีเป็นส่วนหนึ่งในโครงการรถไฟทางคู่นะฮะช่วง ชุมทางจีระถนนจีระถึงอุบลราชธานี นี่การรถไฟบอกเราให้ความสำคัญมากนะครับเพราะถือว่าเป็นสถานีขนาดใหญ่ อยู่ในกำหนดให้อยู่ที่ระดับดินเนื่องจากเป็นสถานีปลายทางและเป็นย่านสำหรับการจัดขบวนรถและซ่อมบำรุงด้วย นี่นะเราเปรียบเทียบอีก2สถานีให้ได้เห็น นี่นะฮะ ขั้นตอนของการออกแบบก็เลยทำด้วยพิถีพิถันใส่ใจรายละเอียดมีการดำเนินการ2ส่วนก็คือการปรับปรุงอาคารสถานีเดิมและการก่อสร้างสถานีใหม่ นี่นะฮะ อาคารใหม่ก่อสร้างให้อยู่ด้านนอกด้านข้างอาคารสถานีเดิมสร้างเป็นอาคารสูง3ชั้นมีลิฟต์และบันไดเลื่อน นะฮะเน้นฟังก์ชันการใช้งานที่มีความทันสมัย ตอบโจทย์ความต้องการและอำนวยความสะดวกสำหรับผู้โดยสารได้เป็นอย่างดี นี่นะฮะ เขาก็บอกมาแยกแยะมาเลยนะชั้นที่1เป็นพื้นที่ขายตั๋วมีห้องน้ำมีร้านค้ามีห้องประชุมมีห้องพยาบาลชั้นที่2เป็นจุดพักคอยมีห้อง VIP มีห้องน้ำชั้นที่3เป็นทางเชื่อมออกไปที่สะพานลอยเชื่อมกับชานชาลา ดีนะฮะ แล้วก็บอกด้วยนะครับว่ารูปแบบสถาปัตยกรรมสอดคล้องกับอาคารสถานีเดิมเพื่อให้ดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในภาพรวมแล้วก็มีการนำดอกบัวซึ่งเป็นดอกไม้ ประจำจังหวัดมาประยุกต์ ในการออกแบบทางเข้าอาคารด้วย
ก็ คือถ้าไม่คิดอะไรมากก็ดูโดดเด่นดีนะ ไม่เหมือนใครไม่เหมือนอีก 2-3 จังหวัด ใช่ไหมแต่ทีนี้ก็คือ
ไม่เหมือน 2-3 จังหวัด
2-3 จังหวัดซึ่งมาก่อนรถไฟจะต้องวิ่งผ่านมาก่อนแล้วมาเปิดเจอปลายทางแบบนี้ บางส่วนเขาก็คอมเมนต์ว่ามันเหมือนวัด พอเหมือนวัดปุ๊บก็ดูล้าสมัยบางส่วนก็บอกว่ามันเหมือนศาลากลางจังหวัด
ใช่
ใช่ไหมทำไมต้องให้สร้างแบบนี้ นะ นี่แต่คนที่เฉยๆก็อาจจะบอกว่าอ๋อเพราะว่า 2-3 จังหวัดแรกเนี่ย มันดูคล้ายๆกันใช่ไหมมันดูทันสมัยและทำไมจะต้องให้อุบลเป็นแบบนั้นด้วยล่ะ
อ่า
อุบลก็ มีเอกลักษณ์ของเขามันก็ไม่ดีเหรอใช่ไหมฮะ
อืมอืมอืม
พอมันไม่เหมือนกับอีก3จังหวัดเนี่ยเขาผิดหรือ
อืม
ใส่อีโมจิซะแบบดุเลยแบบ อะไรอะ
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวลองดูหน้าตาที่เขา ออกแบบแล้วก็ปรับปรุงใหม่นะฮะ